อ่าถ้าใครอยากทานนะคะก็
นี่ค่ะ
มาที่บรรทัดจุฬาซอยห้าเองไม่ได้ก็ตามช่องทางที่เราส่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วหวังว่าอีติ๊กมันจะไม่ทันเรานะว่าเราเป็นช่องทางไหน
ไม่เราก็บอกเลยว่าสามารถ
เราก็จะไม่พูด
deliver ได้ delivery
deliver ได้เนี่ยปักไว้แล้ว
deliver ได้
แต่ว่าเวลาปักเดี๋ยวมันต้องปักทุกๆแบบหนึ่งนาทีเพราะว่า
ใครอยากแซบก็ deliver เลย ก็คือตามที่เขียนยี่ห้อเลย ยี่ห้อเรายี่ห้อนีน่า by Monster
เนี่ยเนี่ยปักไว้ให้ละเดี๋ยวพอเวลามันหมดเดี๋ยวปักใหม่
ยี่ห้อเรานีน่า
ก็สามารถติดต่อได้เพราะว่าส่งได้จากทั้ง บรรทัดทองแล้วก็ส่งได้จากทางสุขุมวิทสี่สิบเก้านะคะอ้าว
คนทานมังสวิรัติเราก็มีมังสวิรัติอันที่เป็นเจอร่อยมาก
อ่าใช่อันที่เป็นเจก็มีมังสะก็มี ร้านชื่อนีน่าบายมอนสเตอร์ค่ะ อะไรอ่ะ อ่าไม่เอาผลไม้นะกลัว
มันคือกรีกโยเกิร์ตทำให้ผอม
เขาขายหมี่คุกอยู่จะมากี่โยเกิร์ต
ลูกสาวมาด้วยลูกสาวก็อยากกินนู่นกินนี่อะค่ะ
อุ้ยหนูบวมมากเลยอ่ะ อุ้ย
กล้องมันขยายค่ะ
น้องบวมเหรอลูก
อันเนี้ย
มันมีอีกอันหนึ่งอะแม่ได้เขียนว่า
แล้วพี่อ่ะ เฮ้ย มีหมวกด้วยอ่ะ
น้ำพริกแห้ง
สวัสดีครับ
น้ำพริก คั่วแห้ง
บวมแล้วอ่ะแม่
มีคุกไหมครับมีคุกไก่ฉีกครับ
มีคุกไก่ฉีกสั่งได้นะคะ
จะบอกว่าถ้าใครบวมเหมือนหนูกินหมี่คุกได้เพราะว่ามันเป็นเส้นที่กินแล้วไม่อ้วน
ขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญใช่เป็นเส้นที่ทานเราไม่อ้วน มีให้เลือกหมูเอ้ยไม่ใช่หมูไม่มี ไก่แล้วก็วากิวบีฟแล้วก็มีมังสวิรัตินะคะ วากิว วากิวบีฟ
ไปไหนเราไม่รู้ว่าแม่ฝั่งหนุนป้า
วากิวบีฟ
วากิวบีฟค่ะ
วากิวบีฟ
มีคุกไก่ฉีกไหมคะ
อ้าว ปักหมุดหายไปละเดี๋ยวต้องปักใหม่
มันจะมีแบบนั้นแต่มันเป็น
เดี๋ยวต้องปักใหม่
มีคลุกครับไก่ฉีกครับ
เดี๋ยวต้องปักใหม่ ปักหมุดใหม่ค่ะโอเค
ไม่เป็นไรแม่ นี่ค่ะเจอแล้วค่ะเจอแล้วใช่ไหมแม่แม่ใส่ใส่ถ้วยนี้ค่ะ อร่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญ
ขนาด ขนาดเป็นเจ้าของร้านเอง
มีคุกไก่ฉีกไหมคะ
ทานกี่
อร่อย
มีคุก
ทีก็ไม่
จริง
เนื้อวากิวไหมคะ
เบื่อ
ๆแล้วก็ เส้นมันนะคะไม่ต้องกลัวอ้วนนะอันนี้บอกเลย
เส้นอันนี้ไม่อ้วนนะคะกินได้นะ
ใครที่ใครที่แบบ
ลดความอ้วนอยู่
ลดความอ้วนอยู่ใครที่ไดเอทใครที่แบบสายสุขภาพ
ไดเอทเออ รักสุขภาพ
อันนี้คือ
longevity
ใช่อันนี้
อืม
ของนี้ได้น่ากินเดี๋ยวนะ
คือ work เลิศจึงโซอร่อยที่สุดแล้ว
ขาย
ตรงไหน ตรงไหน เอาไปไหว้ ตรงไหนล่ะเจ้าแม่
พิงแบบไหน
หนูก็วางเลยอ่ะตรง
แม่
ก็วางตรงร้านพี่ก็ได้
แม่จับ หมายถึงว่าไหว้ไงไหว้เจ้าที่เหรอ
ใช่เอาถวายเขากินอ่ะ
ของ
ถนัดเลยค่ะ
ฮะ
ตรงพื้นแม่ก็แตะพื้นเหมือนที่แม่ทำตอน Social Warrior
ทำยังไง
บอกว่าเนี่ยเอามาให้ขายดีๆนะ
อ๋อเหรอ แค่นั้นเลยเหรอ อ่ะโอเค
ขายให้หมดเลยไม่เอาอะไรกลับ
อะไรนะป้าเปิ้ล
บอกว่าเนี่ยเอาเอาเนี่ยหมี่ไก่ฉีกเนี่ยมาให้มาไหว้ให้ทานให้อร่อยนะคะทานให้อิ่มแล้วก็แบบให้ขายดีๆขายให้หมดเลย
เออ เออ อ่า โอเค
เราบอกเราจะไม่ถืออะไรกลับวันนี้
อะไรนะ
ไม่เอาอะไรกลับไปเลยรวมถึงตัวเราด้วย
เราจะไม่เอาอะไรกลับ
อุ้ย
ฮะ
จะไม่กลับเหรอ
กลับสิ อ่ะ โอเค เดี๋ยวหนิงไปไหว้เอง
ทำไมมาบอกพี่หนิงวันสุดท้ายอะคะ
เพราะว่าฮาน่า
เพราะว่าหนูก็เพิ่งทำมาสุดท้ายเหมือนกัน
เพราะว่าฮาน่านางเป็นสายอิสลามนางไม่สามารถ
หนูก็เพิ่งทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
จะ ไหว้ได้นะคะ
เราจะกินโชว์ค่ะ
อ่ะงั้นเธอไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยวฉันไปฉันไหว้
มันอร่อยเอาใส่กันแล้วมันนัวมันอร่อยมาก
น้ำพริกอันอันที่มายีใช่ไหม
มีข้าวไก่ฉีกไหมครับมีไก่มี่เนื้อบากิวครับ
ใช
มันทำให้มันรสจัดขึ้นไง
คือเราเป็นคนรสทานอาหาร
อ่าปักหมุด
ทานรสจัดร้านชื่อนีน่าบายมอนสเตอร์ค่ะ
อ่าถึงไปไหว้ เอาไหนไปไหว้
นั่นแหละ
แล้วต้องเปิดไหม
เปิด ตะเกียบปึ้ง
ร้านชื่อนีน่าบายมอนสเตอร์นะคะนิลินช่วยป้าอ่านหน่อยสิลูกป้าฮันหน้าตาไม่ดี
ร้านชื่อนีน่า by Monster
เปิดถึงห้าทุ่มค่ะวันนี้ที่บรรทัดทองนะคะ
อ่านภาษาไทยไม่ออก
จริงเหรอ
ก็เห็นอ่านออกทุกที่ไง
อ่านได้แต่อ่านไม่เก่ง
ใช่ค่ะ
ตรงไหนนะเปิ้ล
Deliver จากบรรทัดทองกับสุขุมวิทสี่สิบเก้าได้นะคะสำหรับใครที่อยู่บ้านไม่ได้แบบมาบรรทัดทองไม่ทันวันนี้แต่ถ้ามาอยากให้ดูเพราะเขามีหลายร้านค้าน้องลินเนาะเมื่อกี้นี้ไปกินอะไรนะคะโยเกิร์ตใช่ป่ะ
Delivery ใช่
อืมแล้วเขาก็มีร้านข้างๆเรามีอะไรคะป้าแจง
มีข้าวไก่ฉีกไหม
นีน่ามีคลุกไหมคะ
มีคู่ไก่ฉีกค่ะมีคุกเนื้อค่ะ
ไก่หรือเนื้อดีคะ
มีไก่มีเนื้อบากิวนะครับ
ป้าป้าแจงป้าแจงมาตรงหลังไลฟ์หน่อยไลฟ์อยู่เร็วนี่ไงป้าน้องน้องเปิ้ลขายอะไรคะเปิ้ลขายอะไรคะ
ขายผลไม้ค่ะ
อุดหนุนร้านนี้ของน้องเปิ้ล
นี่นะคะพาราดีผลไม้แซ่บมีผลไม้ทุกอย่างเลยตั้งแต่แช่อิ่มแช่บ๊วย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มลายแบบผลไม้สดด้วย
นี่ค่ะ
สั่งกันได้นะคะ
ป้าแจงไม่เห็นไม่เห็น
พี่แจงนะคะป้า ป้าขายยำแหนมค่ะ
โอ้ยหอมมากอ่ะ
อืมป้าแจงขายยำยำแหนมถึงบอ
น้ำลายไหลเออ
มีข้าวไก่ฉีกไหม
กว่าใคร
ยำแหนมจ้ะ
ครับ
ใครตอนนี้อยู่ที่บ้าน
หลานหลาน เด็กรุ่นใหม่เขาต้องกินผลไม้แบบนี้ใช่ไหมลูก
ฝากด้วยนะคะอุ้ย
ใช่เป็นโยเกิร์ต
คืออะไรนะ
กรีกโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
กรีกโยเกิร์ตแล้วก็ใส่ผลไม้เข้าไปอ่ะเจอนะน้ำผึ้งด้วย
ใช่
รุ่นเก่าต้นเก่าว่ากินหมี่
ใช่ไหม
ยำแหนม
คลุกยำแหนม
เออถ้ารุ่นเราก็คือกินยำแหนมกินผลไม้ดองรุ่นนี้เขากินผลไม้ใส่กรีกโยเกิร์ต
ผลไม้ดอง อืม
เจอกันผลิตภัณฑ์ต่อไปใช่ไหม
ต้องมีตู้ทำ อีกนะ
หรอเราต้องมีตู้อีกหรอ
ใช่ มันต้องออกมาจากตู้มันต้องเป็นเครื่องทำความโยเกิร์ตเลยเครื่องโยเกิร์ต
มันเหมือนต้องเป็นเครื่องบีบน้ำเวย์ออก
ใช่ใช่
หรอต้องลงทุนอีกหรอ
ต้องลงทุนแม่ ไม่มีอะไรไม่แม่ลงทุนลูก
โอเค ขายดีขายหมดเลย
นี่ค่ะ อร่อยมาก ตอนนี้อยู่บรรทัดทองค่ะ จุฬาซอยห้าค่ะ พี่อยู่โจ๊กสามย่านหรอพี่มาเดินมาเที่ยวเลยบรรทัดทองจุฬาซอยห้างานคนโสด
หรอในนี้มีใครไม่ในนี้ส่วนใหญ่มีแต่คนไม่โสดทั้งนั้นเลยนะ
นิลินโสดไหมลูก
โสดค่ะ
ตอบไม่โสดเดี๋ยวจะโดนให้
มีลูกสาวโสดแล้วหนึ่ง
แม่โสดแม่โสดไหมคะ
ไม่ค่ะ
ใช่นี่บอก
นี่
แม่แล้วโสด
เต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้ยเต็มไปหมดเลยป้าฮันน่าเห
ป้าป้าธัญญาเหรอ
ฮะ
รอ
ป้าธัญญา
ป้าธัญญาทำไม
ป้าธัญญาโสดไหม
อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนี้นิลินคนอื่นเขารู้หมด
อ้าวก็เขาก็รู้หมดแล้วนี่
เย่เย่เย่รอดแล้วรอดแล้ว
มีคุกไก่ค่ะมีไก่มีเนื้อนะคะ
แม่นั่งมา
เยอะมากเลยให้เยอะมากเลยอ่ะทานตั้งนานยังไม่หมดเลยอ่ะ
ดีแล้วทานโชว์ไปเรื่อย
มีคนบอกว่าทำไมให้เยอะจังกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดมากินหนูกินไก่ใช่ไหมลูก
กินเปล่าๆเลยค่ะไม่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 มีหัวเหรอคะ
แล้ว
ไม่มีมีแค่นั้นแหละ
แรง
ไม่แล้วไม่มีมังสวิรัติวันนี้มาเหรอให้เจให้ให้เปียกินอะ
ไม่มีไม่ไม่เขาไม่มีหัวใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วโซเอา มังสวิรัติโซเอา
โซเหรอโซเอาเหรอ
ต้องต้องสั่ง deliver
ไม่ได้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 คนละหัวกัน
ต้องสั่ง ต้องสั่ง delivery อันมังสวิรัติสั่ง delivery เลยนะ
มีคุกไหมคะมีคุกไหมคะ
ได้หนึ่งอิ่มเลยอ่ะ
เออจริงๆตกอิ่มนะเยอะนะ
เนี่ยนั่งกินตั้งแต่ต้นไลฟ์ยังไม่หมดนะ เมื่อกี้ลืมให้ตัวเองใส่น้ำพริกหนังไก่เกาะเพิ่มไป
น้ำตัวนี้มาจากร้านอยู่
อ๋อมีต้องคนกินมังสวิรัติ
เอาเลยจ้ะ
ใช่
เนาะ
อร่อยมากกินแล้วนะอร่อยมาก
แม่จะเจ็บ
เออมังสวิรัติอร่อยมากใครกินมันก็มีใครกินเนื้อก็มีใครกินไก่ก็มี
มันต้องยืนให้เขาเห็นหน้าเราไหมวะ
มันเป็นเอาพี่ครับ
มีคุกไก่ฉีกไหมคะ
ขออนุญาตพี่นะคะโอ๊ย
ทำไมวันนี้เป็นแม่ค้า
ได้ ได้เลย วันเกิดเหรอ
นางเหมือนตบตา
สั่งได้เลยนะคะทุกคน
อืมได้
นางแต่งโอ้ทำผมติดไอ้ปั๊มมากเลยนะ
จริงป่ะ
แรงอ่ะโอ้
ได้
ได้กินเลย
แล้วมีสามียัง
อันนี้ของแม่
นี่แหละ
อยากจะได้สามีแบบพี่อะเนาะ
นี่แหละ
ได้เลย
เลย
แหล่
ใช่ไหม
แหล่ลูก
อ่าห้าสี่สองหนึ่ง
อร่อยไหม
แบร์ค่ะแม่ขอให้น้องสงกรานต์แบร์นะคะเฮงเฮงรวยรวยแม่ ว่างเดี๋ยวจะไปต่อนะจ๊ะเพราะเชื่อว่าร้านแกคือ the best of the best นะคะก็ขอให้ร้านเฮงๆรวยๆมีสามีดีๆนะคะ ส่งไปถึง
มีรักหนูไหม
ทำไมวันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ วันนี้น้องนิรินไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่น้องนิรินงอแงนิดนึงแล้วไม่รู้จักอะไรที่ควรจะทำชอบงอแงในเวลาที่หม่ามีกำลังเครียดอยู่
ค่ะ
ก็ไม่งอแงแล้วก็เริ่มงอแงแล้วไง
พูดไม่รู้เรื่องนะคะ
นินิลินต้องบอกว่ามามีก็เลิกเครียดนะลูกใช่ไหม
ไม่ใช่นิรินนั่งรถมานิรินรู้อยู่แล้วว่าหม่ามีมีเรื่องอะไรต้องแก้ไขปัญหาอยู่นิรินยังมาแบบอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคนเราเวลามาเรียนรู้แล้วว่าวิธีการอย่างเงี้ยใช้แล้วแม่จะหงุดหงิดก็อย่าทำถูกป่ะในขณะที่แม่มีปัญหาอยู่ กำลังแก้ไขปัญหาอะไรอยู่เราก็จะอะไรก็ไม่รู้บางอย่างที่แบบจะขอไปเดินเองคนเดียวจะไปเดินได้ยังไง
บางบาง บางทีอยากให้ อยากให้แม่ไม่หงุดหงิดไง อยากให้แม่มีอะไรทำ
ไม่ใช่ไม่หงุดหงิดคืออะไรจะบอกเดี๋ยวหนูไปเดินคนเดียวได้ถามจริงๆจะปล่อยให้เด็กผู้หญิงไปเดินคนเดียวอย่างนี้เหรอ
เรามีคนต้องเจ็ดสิบแปดคนอยู่หลังร้านเดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนได้
เออถูกป่ะอยากไปอยู่เขมรเหรอจับไป อยู่ไอ้ไซเบอร์เหรอที่เขาเรียกว่าอะไรสแกมเมอร์เหรอเดี๋ยวนี้เขาจับตัวคนไปแบบ
เขาบอกว่าน้องผอมลงมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หุ่นดีผอมลงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
กดได้ไหม
จะเอานู่นเอานี่เอานั่นในตอนที่ให้ทำให้ไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่อ่ะกี่เรื่องแล้วกี่ทีแล้วที่เป็นแบบนี้ หลายทีแล้วนิรินหลายเรื่องมาก
ของทีเองแม่
โอเคขอโทษแบบนี้ให้อภัยได้ไหม
ให้อภัยได้ไหม
แต่โอ้ก็พออาทิตย์นี้หนูก็เป็นเด็ก
ให้อภัยลูกที่น่ารักได้ไหมคะ
เพิ่งมีเรื่องนี้เองมี
อะไรนะ
ลูกเขามาเห็น
อาทิตย์นี้หนูก็เป็นเด็กดีเพิ่งมีเรื่องนี้เลยมีจะเอาแค่เรื่องเดียวแบบหนึ่งนาทีแบบในอาทิตย์นึงมันมีกี่ชั่วโมงอะ
ใช่ มีแล้วมีพาลูกมาตลาดมีจะไม่อยากให้ลูกเดินตลาดนี่คืออะไรมีมัน
มีจะเอาเรื่องเดียวมา
เดินได้แต่เด็กเราตั้งเยอะก็ต้องไปเป็นเพื่อนจะไปเดินคนเดียวยังไง
ไม่ใช่ ก็ตอนแรกแต่เขาเป็นคนเกรงใจไงเขาเป็นลูกแม่
ไม่ใช่ชีจะไปคนเดียวฉันรู้จักชีพอฉันรู้จักชีดีพอ
เขาก็ เขาก็เกรงใจว่าคนอื่นจะต้องอยู่ร้านขายของเพราะลูกค้าเป็นร้านเลยหน้าร้าน นะเขาก็ไม่อยากสร้างความลำบากให้ใคร
ฉันรู้จักชีดีพอว่าทำไมชีจะไปเดินคนเดียวฉันรู้ฉันมองหน้านางนะฉันก็อ่านนางทะลุเป็นแบบว่า
ตอนนี้หนูคิดถึงสีอะไรอยู่
สีอะไรคะน้อง
ขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่เรานิรินคิดถึงสีอะไร
อ่ะ ข้างไหนบอก
ให้อภัยมีมีได้ไหม
ก็ให้อภัยไปแล้วไงก็ถึงนั่งคุยอยู่อย่างเงี้ยไม่อภัยไม่นั่งคุยด้วยหรอก
ให้อภัยแล้ว
กลับบ้านไปจะไม่โดน
มีคุกไหมคะ มันก็อยู่ที่ว่าตั้งแต่ตอนนี้ไปทำตัวยังไงอะ
มีคุกไก่มีคุกเนื้อค่ะ
แม่อาทิตย์นี้หนูเป็นเด็กดีมาก
เอาไก่กี่กล่องดีคะ
ขอบคุณนะคะไปขายของก่อนไป
ไก่หนึ่งกล่องนี้มีเอาถุงเลยค่ะ
ไปขายของก่อนไปแล้ว ไม่รู้สิเอาดูแม่จะรู้ได้ไงหนูนั่ง
ถุงอยู่ไหนคะ
หนูนั่งไงมีก็
อยู่
นี่ค่ะ
รู้
ขายของก่อน
นี่ค่ะตะเกียบใส่เลยค่ะลูก ช่วยพี่เอาตะเกียบใส่เลยค่ะมีไก่มีเนื้อนะคะ
มาแบบแพ็คเลยวันนี้เจอพี่อาน่า ตลาดไหนอยู่ที่บรรทัดทองค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากสั่งเป็น Delivery ก็สามารถสั่งได้นะคะเดี๋ยวปักช่องทางให้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อยู่ตลาดบรรทัดทองนะคะจุฬาซอยห้าค่ะตลาดคนโสดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จุฬาซอยห้านะคะวันนี้เปิดถึงห้าทุ่มนะคะ ไก่ค่ะ
เมื่อกี้เป็นหนึ่งร้อยแล้วนะครับ
ข ราคาเราน่ารักน่ารัก และอิ่มอร่อยมากนี่ทานมัน เราเริ่มไลฟ์มาตั้งแต่กี่นาทีฉันยังกินไม่หมดเลยอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเราไลฟ์ครึ่งชั่วโมง
ทำไมให้ ทำไมให้เยอะขนาดนี้
ก็มันเป็นของเธอไงมันเลยเยอะไง มันเป็นของเธอไงมันเลยเยอะไง
มันเป็นของเรา เราให้เยอะ
เออ
ก็เห็นหน้า
พี่เปียเลยพี่เปียกินอะไรอ่ะ
ชื่อโทรศัพท์
กินหมี่เปล่าๆไงครับเมื่อกี้
หมี่เจหมดแล้วเหรอมังสาหมดแล้วเหรอ
เรื่องอะไรนะ
เอ่มเวลาจะแบบเขาเรียกอะไรคะ AirDrop
AirDrop เขียนว่าอะไร
เขาเขียนว่าหนิงสวยกว่าฮันน่า
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
หน้าตก
เห็นไหมใครๆก็จะรังแกหนิงทุกคนมีแต่คนขี้ฉาทั้งนั้นเลยแถวเนี้ย
แกนั่นแหละอิจฉาฉัน
ก็ฉันสวยกว่าแกจริงๆอ่ะ
เพราะเวลาเพราะเวลา AirDrop เขาจะเขียนว่าฮาน่าสวยมาก ใครสวยกว่ากันนี้
มีคุกไก่ฉีกครับมีไก่มีเนื้อบากิวนะครับ
ป้าฮาน่า
สอนไว้ว่ายังไงยังไงแม่ก็ต้องดีที่สุดห้ามชมคนอื่น
พูดอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้แม่เป็นคนเห็นแก่ตัวเดี๋ยวลูกจะทำตาม
มีไก่มีเนื้อ
เพราะฉะนั้นเราห้ามเป็นคนเห็นแก่ตัวให้ลูกเห็น
เด็กไม่โกหกค่ะ
เด็กไม่โกหกด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนเปิดกว้างโอเพนให้ลูกได้พูดความจริงใช่ไหมนิลิน
ใช่ค่ะ
ใครสวยกว่ากันคะ ตาถึงมีวิสัยทัศน์
คนเรานะให้เด็กหลอกมันก็ได้นะเนี่ยแก่ปูนนี้จนหัวงอกแล้วยังให้เด็กหลอกอีก
เห็นไหมอุ้ยมีเสียงเห็นไหมมีเสียงตามสายมาด้วย
เออ
เด็กไม่โกหกเด็กพูดเรื่องจริงค่ะ
ครับมีไก่มีเนื้อบากิวนะ
เบื่อจังเลยทำไมเวลาปักหมุดแล้วแบบมันต้องหลุดเนี่ย
ใส่นะ
ครับ
ขึ้นอยู่ว่าอยู่ฝั่งไหน
มีคุกค่ะมีคุกไก่มีคุกเนื้อค่ะ
แม่ผิด อิ่มเลยอ่ะนั่งกินไปเรื่อยๆเนี่ย
มีคุกไก่ฉีกไหมครับมีไก่มีเนื้อบากิวนะครับ
นี่ระวังมันหักค่ะ
สวยมาก
นี่ตกลงเรียบร้อยยังเนี่ยไอไอหนังหนังไก่อะ เลือกไปเรียบร้อยยัง
อร่อยมาก
หนูกินข้าวเหนียวหมดห่อเดียวเพราะอันเนี้ย
สิบอันนี้
จริงเหรอกินกับอะไร
ไก่
หนังไก่น้ำพริกหนังไก่อะเหรอ
อร่อยมาก
กินกับข้าวเหนียวอะเหรอ
กินอร่อยมาก
น้ำพริกหนังไก่กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากนะนี่เนาะ
อร่อย นี่นั่งไหม
ไม่
นี่มานั่งมา
ไม่ไม่ไม่ยืนยืนให้เขาเห็นหน้าดีกว่า
ฉีกกี้เสียวว่าว้าย ทำไมเจ้าของฉัน
ครับมีไก่มีเนื้อนะครับมีคุกไก่ฉีกครับ
นางชอบ นางชอบ
อย่าไปเชื่ออะไรเปียมันมากเวลามันพูดมันชอบฉีดยา
ฉีดยาอยู่ตอนเนี้ย ลอยไป
นี้มันคือเรื่องจริง
ดีนะผ้าใบกันไว้ไม่งั้นหัวทะลุผ้าใบแล้ว
เออถูก
ไม่ค่ะเพราะว่าผมเราเป๊ะเพราะเราใช้อะไรคะแฮร์ริส
ค่ะ
เดี๋ยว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 มึงเอาใหม่สิ
มันก็มีผมเหมือนกันไง
เอาใหม่
ผมไม่บางทีเราแบบว่าเอ้ยแหว่งแหว่งเวิ้งเวิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแฮร์ริสใช่ไหมผมปิดอันนี้นู่นเออนะคะ
ปิดหงอกก็ได้ อื
เนี่ยเนี่ยแม่คุณแม่ค้าเนี่ยขายของเห็นไหมเอออากาศร้อนอากาศร้อนไม่ต้องกลัวไหลค่ะ
เรามีเดินเลยคะ
ขายไปเลยเอาให้เต็มที่เลยเอาของมึงเลย
และสำคัญเลยตอนนี้อากาศร้อนอากาศไม่ปังเนี่ยสระผมบ่อยอย่าลืมค่ะ
ใช่แชมพู
ดรมาสเตอร์นะคะ
แชมพูด็อกเตอร์มาสเตอร์ไม่มีแชมพู
แฮร์ริสมีแฮร์ริสมี
มีอะไร
อ๋อมีแต่ว่าด็อกเตอร์มาสเตอร์ไม่มีน้ำหอมแฮร์ริสมี
เป็นหมี่คลุกไก่ฉีกครับ มีไก่มีเนื้อบาร์คิวนะครับ
น้ำหอมผมนะเดินไปหัวเหม็นๆเนี่ย
ก็นึกว่าตะกี้จะพูดถึงน้ำหอมผม
เอาไก่ไหมครับสวัสดีครับรับเป็นอะไรดีครับ
น้ำหอมผมแฮร์ริสมีน้ำหอมผมนะคะ
มีไก่ฉีก
ได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไก่หรือเนื้อดีคะ
ไก่หรือเนื้อคะ คนละครึ่งแม่
มีคนละครึ่งไหม
ลูกค้าถ้าเจอลูกค้ากวนประสาทนี้เราควรทำไงเดี๋ยวน้องมาบอกเลย
เราควรรีบทำ เราควรรีบทำคนละครึ่งไม่มี
เอาไปไหนอ่ะ
ไปเลย เดินไปเลย
อ๋อไม่มีคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ใช่แล้วก็ต้องต้องเปิดร้าน
แล้วมีป่ะคนละครึ่งเรามีป่ะ
ไม่มี
ต้องสมัครแต่ว่าต้องสมัครอยู่ในโทรศัพท์คนที่อยู่ร้านตลอดเวลา
แล้วใครที่ใครจะอยู่ร้านตลอดเวลาเราจะได้
มีคุกไก่ฉีกไหมครับ
ไก่คุ้มค่ะ
จริงๆบางทีเราก็ควรสมัครไอ้คนละครึ่งนะ
ได้เดี๋ยวเราสมัครขอเวลาก่อน
ไม่ควรสมัครหรอ
พูดไม่
อ๋อ
ขอไปสมัครก่อนนะ
อ๋อตะกี้ที่เขาพูดเนี่ยเราก็นึกว่าเขาจะเอาเนื้อครึ่งหนึ่งมีมีไก่ครึ่งหนึ่งนึกว่าลูกค้ากวนประสาท
ซื้อ ซื้ออีกแล้ว
เออเมื่อกี้ไงบอกว่า
ไปบอกเขาคนประสาท
เออคิดว่าเขาเป็นภาษาเขาเดินไปเลย
เอ้า ก็เล่นด้วยอ่ะ
แล้วล่ะ แล้วล่ะ มีไก่ฉีกไหมคะ อร่อยมากเลยนะคะ
ครับ ไหมครับมีไก่มีเนื้อ
ลูกค้างงค่ะโดนลูกค้าโดนด่าเมื่อกี้ลูกค้างงลูกค้าถามมีคนละครึ่งไหมครับแต่เจ้าของร้านคิดว่า
มีไก่ฉีกไหมคะ ลูกค้ากวนภาษา
ไก่ครึ่งเนื้อครึ่งด่าลูกค้ากวนประสาทค่ะ
เลิศ เลิศนะแม่นะ
ลูกค้าหายหนีไปเลยค่ะคุณ
เลิศนะเราอ่ะเลิศนะ
ningpanita ค่ะ
นะคะ
ยอมไหมคะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงดี กราบขอประทานโทษน้องท่านนั้นด้วย
กับขอประทานอภัย
มีไก่ฉีกไหมคะมีเนื้อวากิวไหมคะ
คือไม่รู้จริงๆว่าเขาสามารถใช้คนว่าใช้โครงการ
คนละครึ่งบางร้านก็มีคนละ
เออไม่ไม่ไม่ได้ไงใช่ไหมเออ
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ
มันมีอะไรกินได้อ่ะ
ไม่กินเบียร์ไหม
ไม่ได้แล้วล่ะนั้นน่ะ อะไรแบบคุณชงคุยชายอะไรใดๆ อิ่มมากอ่ะ
อยากทำละครสั้นแนวตั้งให้พี่อาน่าฟาดกับแม่หนิงอ่ะได้สักเรื่องหนึ่ง
โอ๊ยจะไม่ฉันไม่สู้กับฮาน่าหรอกคนกลุ่มนี้ฉันไม่สู้กับใครเลย
ชื่อเรื่องใครเล่นร้ายกว่ากัน
ไม่ไม่คนกลุ่มนี้ฉันไม่สู้เลยฉันแพ้ฉันพูดเลย
นี่หรอ
แหมอย่าไปเชื่อหรอก พูดสร้างภาพเก่งแหมฉันแพ้
เออ เออเออเออ
คน
ช่วงไหนแพ้ก่อน
คนกลุ่มนี้หนิงไม่สู้ทุกคนเพราะคนกลุ่มนี้สู้ไปหนิงก็แพ้
มีไก่ฉีกไหมคะ
ร้ายน้อยสุดในกลุ่ม
ค่ะ ใครไลน์ลูกถึงก็หันมามองหน้าป้าฮานะว่าใครร้ายน้อยสุดในกลุ่ม
หนิงไง
ลูกทำหน้าลูกทำหน้าแบบ มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมลูก ฮะ อะไรนะคะ ลูกยังไม่กล้า confirm การันตีเลยว่ามันมีร้ายสุดน้อยสุด ถ้าร้ายสุดเนี่ยยังพอการันตีได้ใช่ไหมลูก
เป็นคนที่เป็นคนแพ้ที่ไม่ต้องรักษาตำแหน่งคือความสุขเป็นคนแพ้ที่ไม่ต้องรักษาตำแหน่งคือความสุข เป็นคนแพ้ที่ไม่ต้องรักษาตำแหน่งคือความสุข
แพ้แล้วไม่ต้องรักษาตำแหน่งไง ไม่ต้องมีมง ไม่ต้องรักษาตำแหน่งก็มีความสุข ไม่ต้องมีความกดดันเข้าใจไหมคะ
อ่าโอเคเข้าใจ
เราแพ้เป็นด้วยไหม
แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
ให้เป็นพระ
ชนะเป็นมาร
มาอะไรอ่ะ
มารสังคม
คมอะไรอ่ะ
ฮะ
คมอะไรอ่ะ
มารสังคม
อ่าคมอะไร
คมมีด
มีดอะไร
มีดอิโต้
โต้โอ้ย
โต้อะไร
โต้อะไร
โต้วาที
ทีอะไร
ทีเดอะสตาร์
ตาอะไร
ตาอะไร
ตาพ่อ
พูดจาไม่เพราะไม่ได้นะคะ
แหม ทุกคนทุกคนเบื่อพวกดาราแอปผ่านสื่อปะ
ไม่เคยพูดคำหยาบค่ะ
เคยเบื่อพวกดาราแอปผ่านสื่อปะ
หนิงฮะนะพูดคำหยาบเป็นที่ไหนพูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฮะ เราเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้น
โอ้โหเด็กพวกเนี้ยเด็กพวกเนี้ยน่ากลัวกว่าพวกเราอีก
เด็ก ข้างเราเราไม่
เด็กพวกเนี้ยน่ากลัวกว่าเราอีก
เหรอคะ เล่นต่อคำเหมือนตอนเด็กๆเลยครับ
อ๋อโอเค ได้คุณแม่ได้
วันนี้สวยแค่แต่งหน้าให้ค่ะ
เจเจ
มีคุกไหมคะ มีไก่มีเนื้อนะคะ เนื้อวากิวนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ
แล้วถ้าคนแก่ล่ะ
แก่ยิ่งทานได้เลยค่ะ
ได้ค่ะเคี้ยวง่ายมากเพราะเส้น
เคี้ยวง่ายเนาะย่อยง่าย
ย่อยง่ายจริง ไม่อืดค่ะไม่อ่าเอิ้นว่าไว้ยืนห้องแหม
นี่ เส้นเนี่ยนะทานง่ายทานพรุ่งนี้ก็ยังได้เลย
จริง
ใครไม่มีเส้นเรามีเส้น
นะคะนะคะ
เออ
นี่ค่ะ
เส้นเส้นยาวด้วยนะคะอันนี้
เส้นยาว
เห็นปะเห็นไหมน่าอีทมากนะคะน่าอีทมาก
น่ากินมากค่ะ และเส้นไม่อ้วนด้วยค่ะ
เส้นมีไก่ฉีกไหมคะ
มีคลุกไก่ฉีกไหมคะ ไหนเธอเล่าสิวันนี้เธอทำอะไรมา
เออ วันนี้ไปงานมา
เอาทั้งร้านอ่ะชุดเต็มสองคน
นี่ค่ะ มาแบบชุดเต็มอยู่สองท่านค่ะ
เนี่ยอึดอัดมากเลยข้างในใส่เป็นแบบ
ชุดเต็มอยู่สองท่าน
เปียกไม่ไหวข้างในอ่ะ
เออไม่ไหวแล้วว่าตอนเนี้ยจะเป็นลม
ต้องหาทานน้ำเย็นๆเนาะ
ใช่ ใครว่างมาแถวบรรทัดทองนะคะที่จุฬาซอยห้าอยู่ถึงห้าทุ่ม
ไก่ฉีกนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะออเดอร์ผ่านทางช่องทาง Delivery ก็ปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ ไม่ไม่ เดี๋ยวปิดอันนี้นะครึ่งชั่วโมงนะ
อืมไปเลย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 
ได้ค่ะ
บ๊ายบายนะคะ อยากอร่อยก็มากินค่ะลูกไม่ใช่แค่ดูเนาะ
อะไรนะ
อยากอร่อยก็มากินค่ะไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวซื้อเลยเร็วมาเร็ว
เออ